อือหือ น่ากินมาก น้ำลายฟูมปากแล้วจ้ะ
เริ่มจากโรงเรียนบ้านโคกวัดใหม่นะคะ และตรงไปตามทางเรื่อยๆ ตอนนี้เราอยู่ที่ตำตีนไก่ฮาลาล
ร้านตำตีนไก่ฮาลาลส้มตำฮาลาลก็จะแบบอร่อยมาก ตีนไก่นี่เขาจะแซ่บมากแล้วก็โอ้โหส้มตำเขาจะแซ่บๆ แล้วซุปเปอร์ตีนไก่เอาแบบพริกเม็ดเดียวได้ไหม โอเค ขอบคุณค่ะ วันนี้เราก็สั่ง กินแบบว่าตีนไก่จุกๆใช่ไหมคะ อร่อย ไงลูก
อร่อย
ขอบคุณค่ะ น่ากินมาก น้ำลายฟูมปากแล้วจ้ะ ร้านนี้คือส้มตำปลาร้าเข้มข้นมาก แล้วดู ตีนไก่ชิ้นเบ้อเร่อเลย เป็นไงลูก ข้าวติดนะ ข้าวติดนะ โอ้โห ตำปลาร้าของแม่ ปลาร้าเข้มข้นมาก
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Punpun SK8 ด้วยนะคะ